สวัสดีคร
สวัสดีคัรับมาพบกันอีกครั้งกับ
บ เจมเวนเจอร์ครับ
เจมเวนเจอร์ครับ หลังจากที่เราถ่าย อี พี ที่ทุกคนจะต้องตามล่าหาพลอยไปนะครับ แล้วก็ไปโดนช่วงโควิดพอดีนะครับ
ครับ
ก็เลยเราจะหยุดโปรเจกต์นั้นไว้ก่อนนะครับ แต่เรายังทำต่อนะ
ครับ
เพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่โควิดหายไป เราจะเอากลับมาแล้วให้ทุกคนไปตามล่าหาพลอย แล้วก็จะพาไปมันเนี่ยเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ไหมระหว่างที่เรายังอยู่บ้านใช้ระยะห่างต่อกันอยู่นะครับเราก็เลยชวนพิธีมาพูดเรื่องที่มันน่าสนใจเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับพลอยเกี่ยวกับอัญมณีต่างๆก็พิธีวันนี้มีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้าง
ใช่ ครับ ครับ ปกติคนทำจิวเวลรี่เนี่ยหรือว่าทำเรื่องรัตนชาติต่างๆเวลาเขาประดับหรือเอามาใช้เนี่ย
ครับ ครับพี่
เขาจะว่ากันตามตามราศี ใส่ตามราศีใส่ตามวันเกิดใส่ตามเดือน
ครับ ครับ ใช่
ก็ว่ากันไป เคยได้ยินคำว่ากินตามธาตุเจ้าเรือน
อ๋อไม่เคยได้ยินเลย
คือถ้าเป็นศาสตร์คนไทยเนี่ย คนไทยจะมีศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเขาเรียกว่ากินตามธาตุเจ้าเรือน
ครับพี่
คือคนไทยจะถือเรื่องดินน้ำลมไฟ
อืม นี่คือเรื่องใหม่ ครับใช่
นะครับเคยสังเกตไหมว่าบางคนบอกว่ายาเนี่ยนะ
ครับ
กินเห็ดเนี่ยดีมากเลยเห็ดหลินจือ
อืมครับพี่
แต่ทำไมเรากินแล้วมันไม่ถูก
มันทำไมมันไม่ดีเหมือนเขา
อ่าทำไมแล้วมันไม่ดีเหมือนเขา เขาบอกว่ากินตัวนี้ดีกินตัวนี้ดีแต่ทำไมกิน
เพราะอะไร
เพราะว่ามันไม่ตรงกับธาตุ
อ๋อไม่ธาตุกับเราทุกคนมีธาตุ
อ่า ใช่ แล้วเรารู้ไหมว่าเราเป็นคนราศีอะไร
เอ้าเราเราเปิดหนังสือพิมพ์ก็เจอนะ
อ่า เราต้องรู้ อ่ะใช่ใช่หนังสือพิมพ์จะมี
ใช่ไหมใช่ไหม แบบมันจะมีว่าเราเกิดวันไหน
ช่วงนี้โชคดีโชคไม่ดีทวงหนี้ได้หรือทวงหนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
เออ ได้ได้เลย
แต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องลักษณะของความเชื่อ
ความเป็นดวงเป็นอะไรนี่ครับ
นะครับเป็นความเป็นดวง แต่ว่าเราจะเอามาดูซิว่าไหนๆเราจะต้องกินเพื่อสู้กับโลกนะครับ
ครับ
เราก็ควรจะกินให้ถูกธาตุ
ครับ
และใช้จิวเวลรี่ให้มันถูก
ให้มันถูกธาตุเหมือนกัน
ให้มันถูกธาตุเหมือนกัน ในวงการแพทย์เนี่ยเราก็รู้อยู่นะครับว่าเซลล์ที่เกิดใหม่ขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
มันก็คืออาหารที่เรากินเมื่อวาน
อ๋อ
เรากินอะไรเข้าไป
มันก็จะเกิดใช่
ร่างกายก็เป็นอย่างนั้น เราก็จะมาพูดกันเรื่องของธาตุ
แล้วมันมียังไงครับพี่ธาตุเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงธาตุอะไรก่อนอันดับแรก
ครับ คืออย่างนี้ธาตุคนไทยเนี่ยถ้าเป็นศาสตร์คนไทยเนี่ยเขาจะถืออยู่ประมาณสี่ธาตุนะครับผมก็มี
ครับพี่ ครับ ธาตุอะไร
มีมีธาตุดินน้ำลมไฟ
อ๋อดินน้ำลมไฟ
นะครับไอ้อย่างคุณกีเป็นคนธาตุอะไร
ผมไม่รู้เลย
อ่าอย่างนี้ คุณกีเป็นคนเกิดเดือนอะไร
ผมเกิดเดือนมีนา
เดือนมีนาคม
มีนายี่สิบสองมีนา
ยี่สิบสองมีนาเนี่ยถ้าตามตำราเนี่ยถ้ามีนาเนี่ยยี่สิบสองมีนาเนี่ยก็จะอยู่ที่
ราศีมีนใช่
อ่าแล้วรู้ไหมว่าคนราศีมีนเนี่ย
ธาตุอะไร
ก่อนจะไปว่าเป็นธาตุอะไรเนี่ย
ต้อง
ต้องใช้จิวเวลรี่ชนิดไหน
โอ้ผมชอบทุกจิวเวลรี่เลยอะ
อ่ะ
อะไรที่มันสวยอะไรที่แพงสุดผมว่าน่าจะเหมาะกับผม
ทำไมแม่นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมครับพี่
ฮะ
ทำไมพี่
รู้ไหมรู้ไหมว่าคนราศีมีนต้องใช้
ต้องใช้ใช้
ทับทิมแล้วถ้ายิ่งเป็น Ruby จาก mogok
โมโก
อ่า mogok ที่เมียนมานะครับ
อ๋อเป็น Ruby เป็นเมือง Ruby land อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่านั่นแหละอย่างที่เราเคยไปกันมาถูกไหมครับถ้าใช้ตัวนี้ยิ่งงามกันไปใหญ่
อืม ใช่ใช่พี่ อันนี้คือใช้กินใช้ทาใช้อะไรใช้ประดับใช่ไหม
เอาไม่ใช่ครับอ๋อแต่จริงๆมันก็มีเดี๋ยวนี้เขาก็มีเอาไปแช่น้ำ
เอาแล้ว ครับพี่
นะครับและเพื่อดื่มน้ำหรือเอา Ruby เนี่ยเอาไปใส่ในครีมเพื่อบำรุงผิวก็มี
อ๋อ เอาไปสครับไปอะไรเงี้ย
ก็มีมีหมดเลยนะครับแล้วก็มาแขวนภายในจริงๆเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมีเยอะแยะ
โอ้ นวัตกรรม แล้วแล้วผมแขวนมันจะทำอะไรให้ผมเป็นยังไงถ้าผมเป็นธาตุน้ำผมต้องใช้ Ruby ใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับ เอ่อเราเป็นคนราศีมีน
ราศีมีนอ่ะราศีมีน
นะครับราศีมีนเนี่ยจะอยู่ในช่วงสิบห้ามีนาถึงสิบสองเมษาคนแบบเนี้ยอยู่ในช่วง
อ่าใช่ใช่ ธาตุ
ราศีมีนนะครับถ้าเป็นจิวเวลรี่เราใช้
อ่า ใช้อ๋อ
ใช้ทับทิมเป็นหลักแต่คนกลุ่มนี้ประเภทนี้ก็จะอยู่ในธาตุน้ำเป็นคนธาตุน้ำ
โอเค ครับ ธาตุน้ำอ๋อใช่ใช่ใช่ผมเคยรู้มาว่ามีนาเนี่ยจะอยู่ประมาณธาตุน้ำ
เป็นคนราศีมีน
ครับผม
คนอย่างเนี้ยต้องใช้ทับทิมสีแดงสด
อืมครับผม
สีแดงสดนะ
ต้องแดงสดเท่านั้น
ต้องแดงสดคนธาตุน้ำเนี่ย ในมุมดีเนี่ยเป็นคนรูปร่างที่แข็งแรง
ครับ
สมบูรณ์ส่วนใหญ่สมบูรณ์ตาจะหวานเป็นคนตาหวานนะครับแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรแบบเป็นระบบนะครับเป็นคนสองบุคลิกนะครับอ่าบางครั้งเราเรามองเนี่ยเห็นเขาเฮฮาข้างในอ่ะน้ำตาหยดแปะเราก็ไม่รู้
ถ้าอ้วน คนธาตุน้ำนี่จะอยู่ในช่วงไหนครับช่วงไหนพี่
อยู่ในช่วงราศีกรกฎ
กรกฎด้วย
อ่ะกรกฎด้วยกรกฎ
นอกจากมีนพวกนี้เหมาะกับ
เขาจะใช้เพชร
อ๋อเหมาะกับอัญมณีที่เป็นเพชรเหรอ
พวกนี้ใช้ใช้เพชรใช้มุกนะครับแล้วก็ราศีต่อไปก็เป็นราศีพิจิก
อ๋อพิจิกก็คืออยู่ในธาตุน้ำด้วย
อ่ะพิจิกก็ใช่นะครับอันเนี้ยเป็นทับทิมเป็นทับทิมเหมือนกันแต่ว่าเป็นทับทิมสีติดเอ่อติดม่วงนิดนึง
อ๋อเป็นค้ำๆเป็นช้ำๆหน่อย
อ่าต้องติดม่วงนิดนึง มันมันก็ไม่เชิงช้ำหรอกแต่ว่ามันติดม่วงสีม่วงเนี่ยเป็นเป็นสีเอ่อแบบ exotic อ่ะ
อ๋อเป็นลึกลับหน่อย
มันลึกลับนิดๆอ่าเป็นคนลึกลับ
อ๋อนี่ไงเหมือนเหมือนอาริยะเลยสีม่วงแบบนี้ฮะเป็นแดงม่วง
อ่าอ่าลึกลับนิดหน่อยอ่าค้นหานะครับส่วนอย่างเงี้ยเป็นคนราศีมีนพอเป็นราศีมีนอันเนี้ย
ครับ อ๋อ คือแจ่มแจ้งเลยแดงแจ่มแจ้ง
ที่สำคัญจับแจ้งอันเนี้ยจะต้องเป็นทับทิมเป็นหลัก
เป็นทับทิมแบบสดๆไปเลย
ใช่
ส่วนไอ้ราศีพิจิกเนี่ยคือสีแดงแบบแบบลึกลับลึกลับม่วงเต็มปีอ่าครับพี่
อ่าติดม่วงหน่อยๆอ่า จะดีขนาดไหน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราใช้จิวเวลรี่ที่ถูกกับราศีเราเองแล้วตักอาหารที่ถูกกับธาตุของตัวเอง
โอเค
อ่า
ตอนนี้คือ
วันนั้นนะความเฮงมันจะมาหาเราถูกไหมครับเพราะอะไรข้างในเราก็งาม
โอเค ถูกต้องครับ ครับพี่
ข้างนอกเราก็งาม
ครับพี่
อ่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางสิ่งบางอย่างกว่าที่บรรพชนของเรา
ครับพี่ ครับพี่
จะมาเขียนจะมาบอกเล่าให้เราฟังว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับพี่ ครับพี่
รู้ไหมเขาใช้อะไร
เขาใช้อะไรครับพี่
สถิติ
อ๋อ
ทำซ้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 ำถูกไหมครับเป็นข้อมูลถ้าเราลองมาใช้
เป็นข้อมูล แล้ววิเคราะห์ ครับ
บางครั้งความอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเรา เอ๊ะทำไมมันเฮงจังเลยวันนี้มีแต่เรื่องดีๆ
อ๋อ
เอ๊ะทำไมวันนี้อะไรดีๆก็มาหาเรา
อ๋อ
บางครั้งเราก็ต้องลองดูอ่ะ
อ๋อ สำหรับธาตุอีกสามธาตุนะครับเดี๋ยวเราไปดูธาตุอ่า
ใช่
อี พี หน้าเราจะไปดูธาตุไฟนะครับว่าธาตุไฟเป็นยังไงบ้างใช้อัญมณีตัวไหนถึงจะเหมาะกับธาตุไฟ
อ่า เราว่าเป็นธาตุ ใช่ ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวจะฝากพิธีใน อี พี ต่อไปพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อย
ใช่เราเจอเจอกัน
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันกับ
ครับผม
เจมเวนเจอร์
เจมเวนเจอร์ครับผม ขอบคุณครับ